สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงโบกพระหัตถ์ ให้กับประสบนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จ สร้างความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งแก่บรรดาเหล่าประสบนิกรทั้งหลายนะครับ ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และชื่นชมพระบารมีของพระองค์ครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระอัฐมรามาธิบดินทร์นะคะสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เพราะทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความจงรักภักดีที่สถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยทุกคนซึ่งพระบรมราชานุสาวรีย์นั้นจะเป็นอนุสรณ์สถานที่ทำให้ปวงชนชาวไทยน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรีอย่างมิรู้ลืมค่ะ ซึ่งการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะคุณกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาคุณอุรัสยาเพชรสดศิลป์และดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์ในนามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี